สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป็นภาพของไอเดน แอสลินและชอนพินเนอร์อาสาสมัครนักรบชาวอังกฤษนะครับสองคน แล้วก็ทางด้านบราฮิมซาดูน อาสานักรบชาวโมร็อกโกซึ่งอยู่ภายในคอกจำเลยของศาลแห่งหนึ่ง ผู้สื่อข่าวของสำนักข่าว อาร์ ไอ เอ เนี่ยครับรายงานบอกว่า ไอเดน แอดลินแล้วก็ชอนพินเนอร์เนี่ยนะครับ รวมถึง ทางด้านในส่วนของบราฮิมซาดูนนั้นได้มีการยอมสารภาพผิดต่อพฤติกรรมต่างๆที่มีเป้าหมายใช้ความรุนแรงยึดอำนาจ ส่วนทางด้านในส่วน ไอเดน แอดลินนั้นเนี่ยยอมรับในข้อหาที่เบากว่าซึ่งเกี่ยวข้องกับอาวุธแล้วก็ระเบิดด้วยนะครับ มีการรายงานว่าความเห็นของเหล่าอัยการระบุจากข้อกล่าวหาต่างๆรวมกันนั้นหมายความว่าทั้งสามคนนั้นมีสิทธิ์ที่จะถูกประหารชีวิต ในขณะที่สำนักงานต่างประเทศเครือจักรภพและการพัฒนาแห่งสหราชอาณาจักรประณามสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าเป็นการใช้ประโยชน์จากเชลยศึกสงครามเพื่อจุดประสงค์ทางการเมืองนะครับก็บอกว่าพวกเขามีสิทธิ์ได้รับการคุ้มกันในฐานะผู้ทำการรบและไม่ควรถูกดำเนินคดีสำหรับการเข้าร่วมในสงครามซึ่งเป็นการระบุของทางด้านโฆษกสำนักงานต่างประเทศเครือจักรภพและก็การพัฒนาแห่งสหราชอาณาจักรนะครับ ในขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของโมร็อกโกนั้นยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ การพิจารณาคดีเกิดขึ้นในสาธารณรัฐประชาชนโดเนตสหนึ่งในสองแคว้นที่แบ่งแยกดินแดนที่ได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียซึ่งตั้งอยู่ในภูมิภาคดอนบาสทางตะวันออกของยูเครนที่ฝ่ายรัสเซียบอกว่าพวกเขากำลังต่อสู้เพื่อปลดปล่อยดินแดนแห่งนี้ออกจากกองกำลังของยูเครน ก่อนหน้านี้เนี่ยครับ ในส่วนของนักรบต่างชาติเหล่านี้เนี่ยพวกเขานั้นถูกจับในเดือนเมษายนนะครับที่กำลังสู้รบเคียงบ่าเคียงไหลกับกองกำลังของยูเครนต่อมาพวกเขาปรากฏตัวทางสถานีโทรทัศน์ของรัสเซียขอให้ปล่อยตัวพวกเขาแลกกับพันธมิตรชาวยูเครนรายหนึ่งของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินที่ถูกทางการยูเครนควบคุมตัวนะครับแล้วก็ข่าวนี้ก็หายไปก่อนหน้านี้เนี่ยครับมีสสของทางด้านอังกฤษนั้นก็พยายามที่จะยื่นเรื่องเนี่ยครับช่วยเหลือ นักรบของอังกฤษสองคนนะครับที่เข้ามาร่วมรบในยูเครนแต่ว่าเรื่องก็เงียบหายกันไปแล้วก็นี่แหละครับคราวนี้มาโผล่อีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าทั้งหมดนั้นอยู่ภายในคอกจำเลยของศาลแห่งหนึ่งซึ่งถูกตัดสินโทษเนี่ยนะครับก็บอกว่าโทษนั้นเนี่ยอาจจะเสี่ยงโดนประหารชีวิตนี่เป็นแค่เรื่องราวความเคลื่อนไหวของนักรบต่างชาตินะครับที่เข้าไปร่วมรบในยูเครนแล้วก็ถูกจับตัวกันไปในขณะที่ก่อนหน้านี้มีข่าวเรื่องของกองพันอาซอฟจำนวนกว่า หนึ่งพัน คนก็ถูกส่งเข้าไปดำเนินคดีเพื่อที่จะตัดสินโทษในรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นนำมาฝากทุกท่านกันในช่วงนี้ครับ